สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับเซลล์เต๋าอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมี Honda City ปี สองพันสิบสอง ตัว SV นะครับผม จะเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรพิเศษกว่าตัวเก่ากันบ้างนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นตัว SV นะครับก็คือจะเป็นรุ่นตัวท็อปของมันนั่นเองนะครับโลโก้ด้านหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับเช่นเดียวกับกระจังหน้าสีเดียวกันนะครับผมด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับ นี่จะเป็นโคมไฟด้านหน้ารถใหม่สภาพใหม่นะครับพร้อมใช้งานเลยยางล้อปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ล้อจะเป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับผม มือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมเหมือนกันทั้งสี่บานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังจะแตกต่างจากตัวแรกก็คือตัวแรกนะครับจะเป็นไฟไฟท้ายอ่าไฟขออภัยครับ ไฟเบรกกับไฟถอยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่าอ่าจะเป็น ไฟสองขีดละ โลโก้ด้านหลังจะเห็นได้อย่างโดดโดดเด่นเลยครับจะเป็นโลโก้ Honda แบบโครเมียม เช่นเดียวกันกับ รุ่น City นี่ครับ รถคันนี้พร้อมใช้งานครับคุณผู้ชม สีแดงสดมากๆอย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ครับทางผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมการันตีได้เลยครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆแม้แต่นิดเดียวเลยครับผม นี่คือชุดสีรอบคันนะครับ นี่ผมให้ซูมดูกันใกล้ๆเลยครับว่าสีสวยมากจริงๆ ฟิล์มใหม่พร้อมใช้งานฟิล์มเป็นแบบอ่าหกสิบรอบคันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพามาดูเออเดี๋ยวผมพามาดูด้านในกันบ้าง เข้ามาอย่างแรกเลย พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวปรับเครื่องเล่น พูดง่ายว่าเป็นวิทยุนั่นแหละครับ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปรับโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยน channel ต่างๆแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ นี่นะครับก้านตรงนี้จะเป็นก้าน paddle shift ก็คือจะเป็นเกียร์มือเวลาเราจะเหยียบเร่งแซงเราเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้เลยครับเราไม่ต้องเอื้อมมือมาเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านนะครับผม หนังของพวงมาลัยยังไม่มีรอยแตกนะคุณผู้ชมเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับไม่มีเลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมปิดประตูขออนุญาตปิดประตูอ่ะ เราดูแสงไมล์สวยๆกันนะครับ เครื่องเล่นยังเป็นเครื่องเล่น เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี อยู่นะครับ แอร์จะเป็นแอร์ระบบระบบ manual นะครับผม เกียร์ออโต้ รถยนต์คันนี้จะเป็นเครื่อง iVTEC แล้วนะครับผม แอร์แบ็กจะมีคู่หน้านะครับ ที่พวงที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะครับผม แล้วก็ ด้านนี้อีกหนึ่งลูกนะครับ ภายในคอนโซลไม่มีรอยแตกลายงานะครับผม สภาพใช้งานก็ว่าได้เลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมให้ดูตามสภาพความเป็นจริงนะครับผม ภายในห้องโดยสาร ผมด้านบนหลังคานะครับ สภาพใหม่มากๆ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม คันนี้จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ เบาะหนัง ตัดมาด้วยกับด้ายสีแดงด้ายเย็บสีแดงนะครับนี่นะคุณผู้ชม ปีกเบาะไม่มีล้ม เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยบุหรี่นะครับผม ที่เปิดอ่าที่วางแขนด้านข้างก็จะเป็นสีดำตัดมากับด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้จะมีพรม พรมกระดุม สาม ดี มาให้คุณผู้ชม ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าในกล้องนะครับ แต่ว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานมากๆนะครับ รถสวย ผมการันตีได้เลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมค์กอไม้นะครับผม ตรงนี้ผมกล้ารับประกันนะครับผมคุณผู้ชมท่านใดสนใจเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับผม ลูกค้ามีเครดิต ฟรีดาวน์แน่นอน เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาทครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมมาแกะดูตะเข็บกันเลยครับ ว่ารถคันนี้มีมีเคยมีอุบัติเหตุหรือเปล่า นี่ผมแกะให้ดูเลยครับ ตะเข็บเดิมๆนะครับ จุดสปอตเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมกล้าท้าลูกค้ามาแกะดูได้เลยนะครับ ให้คนดูรถที่เป็นให้แกะดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมยินดี นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูแผ่นเพจกันแผ่นเพจก็จะเปรียบเสมือนกับบัตรประชาชนของรถคันนั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจกัน นี่ครับคุณผู้ชมแผ่นเพจแผ่นเพจเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยครับ ว่าห้องเครื่องจะใหม่จริงหรือเปล่า ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เออ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะคุณผู้ชมไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงไหม เครื่องเงียบมากๆนะคุณผู้ชม เงียบจริงๆ รถสวยครับ นี่ครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับมอกยังอยู่ครบนะครับผมคุณผู้ชม คันนี้ราคาค่าตัวเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูกันว่าราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะนี่นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมครับ ปี สองพันสิบสอง ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ ราคา สามห้าเก้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดดู YouTube หรือว่าดูจากช่องทาง ที่ผมได้รีวิวรถคันนี้เอาไว้ แจ้งได้เลยนะครับ ว่าดูมาจากรีวิวของเซลเต๋านะครับ ผมมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาททันทีจากป้ายราคานะครับ ป้ายราคา สามห้าเก้า ใครดูมาจาก YouTube หรือว่าดูมาจากสื่ออื่นๆนะครับ ราคาเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาททันที แถมรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีเต็มนะคุณผู้ชม ขัดสีเคลือบแก้ว อ่า ขัดสีเคลือบแก้วผมแถมให้สองครั้งเลยนะครับ วันรับรถเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับผมเช็คทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีย้ำนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน นะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชม ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับผม คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์ผมมาหรือว่าจะโทรมาหาผมได้เลยโดยตรง ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ คุณผู้ชมท่านใดโทรมาพร้อมโทรมาได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม อาจะลมแรงนิดนึงขออภัยด้วยครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็เซลเต๋าขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยว มีทำคลิปคลิปอื่นต่อฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาทำคลิปอะไรเพิ่มเติมฝากคุณผู้ชม ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ